สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าตราอัญเชิญสกินโรงเรียนมาดูซิว่าเอาสกินไหนดีวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับระยะเวลาประมาณ 6 วันนั่นเองนะครับโอเค โดยสมมติคุณซื้อแพ็กเกจเดียวนะจะอยู่ที่ 19 คูปองนะครับ2แพ็กเกจจะอยู่ที่ 69 คูปอง แล้วก็ 3 แพ็กเกจนะครับหรือว่าซื้อ 3 สกินจะอยู่ที่ 99 คูปองนั่นเองนะครับก็เป็นการลดราคาสกินที่เป็นสกินในระดับ limited สีเขียวนั่นเองนะครับถ้าถามมีสกินไหนบ้าง ตามนี้ทุกคนนะครับ ความสวยงามนี้มันอะไรกันนะครับโอเคถ้าถามว่าพี่ครับ และแบบนี้เลือกสกินไหนดีครับพี่นะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าสกิน limited สีเขียวเนี่ยมันจะมีประโยชน์ อย่างเดียวเลยที่ผมเห็นประโยชน์ของมันก็คือสามารถเอาไปได้ในกิจกรรมอัปเกรดสกินได้นั่นเองนะครับฉะนั้นสกินที่จะสามารถไปต่อได้นะครับเอ้ยแต่เหมือนสกินนี้ของแม็กจะโอเคไม่มีเอฟเฟกต์สกินโอเคนั่นเอง โอเคนะสำหรับสกินที่ควรไปต่อนะน่าไปต่อนะได้แก่สกินของตูเรนนะครับซึ่งสกินตูเรนมีสกินระดับ limited สีส้มสกินของไอรินะครับแล้วก็จะ เป็นสกินของ หมดแล้วผม2สกิน แล้วก็แอนเนตอีกสักสกินแล้วกัน เพราะแอนเนตมีสกินระดับ legend หรือว่า limited สีส้มนั่นเองนะครับ3สกินนี้สามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยคือกิจกรรมอัปเกรดสกินเนี่ยก็ไม่ได้มาเร็วๆทุกคนเพราะว่ามันเพิ่งมาไม่กี่เพิ่งมาเมื่อต้นเดือนที่แล้ว <laughs> นะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะต้องสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยใช่ฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าวางแผนระยะยาวไว้อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนั่นเองนะครับ ได้3สกินคุ้มมากทุกคน ซึ่งกิจกรรมอัปเกรดสกินเนี่ยผมก็เคยซื้อทุกคนจัดไปทั้งหมด5สกินนะแลกแบบว่าจุกๆไปเลยนะครับผมแลกแบบของแท้แท้หวา นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ได้คูปองจาก GM เรียบร้อยนะผม900 คูปองนั่นเองนะครับจุกๆจุกๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบกันบ้างนะทุกคนนะนี่คือสกินทั้งหมดของผมนะครับเห็นแล้วหาว่าโมถาวรทั้งนั้นเลยนะ ขิงเป็นสวนนะ ขิงเป็นสวนขิงเป็นสวน skin โคตรเยอะโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วยงลงไปเยอะ มากๆเลยนะครับโยกไปเยอะมากแต่ว่า ยอดวิวไม่รู้เป็นไงบ้างนะต้องมาดูนะครับโอเค คลิปที่แล้วคลิปนี้นะครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้จบบ้างนะครับเนสกาแฟ มาดูกันเลยเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ น่ารักมากตอนนอนนะครับสวัสดีคุณคิโลคุงนะผมที่เปลี่ยนว่าท่าโพเท่นี่คุณคิโลคุงผม stream ใน TikTok นะสวัสดีคุณ ตะวันด้วยนะตะวันนี้ทำไมวันนี้ตะวันไม่มาน้องตะวันไปไหนไปหาแฟนหรอสวัสดีคุณนัทโนนะครับตอนนี้คุณนินัทโน98 ดวงนะครับผมสวัสดีคุณอาร์โทเรียนะครับสวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณไทสกายสวัสดีคุณพานิมอลด้วยนะครับโอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้จบบ้างนะครับผมเกมไวอย่างนี้ต้อง report สวัสดีน้องเต๋อด้วยนะผมเอ้ย อาเธอร์โทษทีสวัสดีเบคอนคุงนะผม donate 200 ล้านบาทเป็นอย่างนี้จริงพี่รวยกระจุย <laughs> ได้ก็ดีครับผมสวัสดีคุณ นี่นัทโนนะสวัสดีคุณมิกด้วยนะครับผมสวัสดีคุณข้าวโอ๊ตนะสวัสดีคุณอาโซเรียด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า27สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย